มีเพื่อนๆท่านไหนที่ ทำการขยายพันธุ์พืช พันธุ์ไม้บ้างครับแล้วเจอแบบนี้ครับเจอปัญหาแบบ ตอป่าเล็กนะครับกิ่งพันธุ์ดีใหญ่นี่ครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ นะครับ วันนี้นายพอดีจะพามา เอาเทคนิค มาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ทำได้ติดดีด้วยนะครับ ตามไปดูกัน นี่นะครับเพื่อนๆนี่ให้ดูขนาด บางคนหลายท่านอาจจะยัง ไม่รู้นะว่าต้องทำยังไงนะครับ โอเค เราเริ่มกันเลยตัดทิ้งกันเลยนะครับ ปั๊บนะครับ ตัดทิ้งไปเลยแล้วก็เฉือนปากฉลาม นะครับ เฉือนสองด้านนะครับ ให้เท่ากันนะครับ นี่ จะได้แบบนี้นะครับสองด้านแบบนี้ นี่คือเทคนิค และวิธีแก้นะครับทีนี้ กิ่งพันธุ์ดีของเรามันใหญ่นะครับนี่ดูขนาดต่างกันมากนะครับเราก็จะมาผ่านะครับ ผ่าเข้าไปเลย ผ่าข้างๆนะครับไม่ต้องเข้าแกนกลาง เพราะมันใหญ่ เยื่อประสานมันอยู่ข้างๆใต้เปลือกนะครับ นี่นะครับได้แบบนี้ เราก็จะนำมาเสียบเลยนะครับเพื่อนๆนี่ง่ายนิดเดียวนะครับ เสียบจับเข้าไปเลย นี่ ก็จะ